ไปดูในเรื่องของการเลือกตั้ง
โอ้เรื่องนี้มีคนถามผมหลายคนเลยจะจัดตั้งรัฐบาลกันได้เมื่อไหร่เนี่ย
ครับ
อืม
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการจับขั้ว
ครับ
การฟอร์มทีม
อืม
ในการจัดตั้งรัฐบาลใหม่นะครับนำโดยพรรคก้าวไกล
ครับ
เพราะว่าได้คะแนนสูงสุดนะครับทีนี้เรามาไล่เรียง
อืม
ไทม์ไลน์ของการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ภายหลังการเลือกตั้ง
ครับ
ก็คือหลังจากเลือกตั้งเสร็จเนี่ยตามกฎหมายกกต.เนี่ยต้องตรวจสอบข้อมูลและมีการประกาศรับรองหรือไม่รับรองผลการเลือกตั้งเนี่ยภายใน
อืม
60 วัน
ครับ
ก็คือภายใน 13 กรกฎาคมนี้อย่างช้าที่สุดจะมีการประกาศ
อืม อืม
ท่านว่าที่สสนะครับก็มี 500 คน
ครับ
ทั้งสสเขตและสสบัญชีรายชื่อ
อืม
ก็จะประกาศมา บางคนอาจจะรับรองบางคนอาจจะไม่รับรองเนื่องจากมีข้อสงสัยอาจจะจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่หรือว่านับคะแนนใหม่อะไรก็ว่ากันไปตามพยานหลักฐานแต่
อืม อืม
พอมีการประกาศผลแล้ว ได้สสไม่น้อยกว่า 95% ของจำนวนสสก็คือ 500 คนนะครับก็จะเปิดประชุมสภาใหม่ชุดแรกในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้เพื่อ
อืม ครับ
เลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรก่อน
อืม
นะครับประธานสภาผู้แทนราษฎรท่านเดิมเนี่ยก็คือท่านชวนหลีกภัย
ครับ
นะครับอันนี้สภาใหม่ก็เลือกกันใหม่
ครับ
แล้วแต่ว่าใครจะได้
อืม
พอเลือกประธานสภาเสร็จขั้นตอนต่อไปก็จะต้องประชุมร่วมกันระหว่างสส และสว
อืม
เพื่อเลือกนายกรัฐมนตรี
อ่า
นะครับประธานสภาเสร็จปั๊บ step ต่อไปเลือกนายกรัฐมนตรี
ครับ
พอเลือกนายกรัฐมนตรีเสร็จนั่นแหละถึงจะนำรายชื่อทูลเกล้า
อืม
นะครับเมื่อมีการโปรดเกล้านายกรัฐมนตรีก็จะมาฟอร์มทีมรัฐบาลใหม่คณะรัฐมนตรีใหม่ ก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเชื่อว่าทุกอย่างจะมีความชัดเจน ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้
อ่า
ก็ประมาณ3เดือนจากเนี้ย
ครับ
ก็จะชัดเจนกันเนาะตอนนี้ก็จะมีความเคลื่อนไหวกันค่อนข้างคึกคัก
อืม โอ้โหทุกช่องนำเสนอกันหมดนะ
ครับผมแต่อย่างที่บอกว่าทุกอย่างก็เป็นไปตามขั้นตอนเพราะก็ต้องยอมรับว่าการเลือกตั้งเนี่ยหลายเขตหลายจังหวัดที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการประท้วงมีการร้องเรียนมีการแจ้งเบาะแสต่างๆนานากกต.ก็ต้องไปดูว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยถูกต้องหรือไม่อย่างไร
ครับ อืม ครับ อืม อืม
นะครับจากนั้นถึงจะมีการประกาศรับรองหรือไม่รับรองผลแล้วก็เดินตามขั้นตอนต่อไป
ครับ ครับ
นะครับก็ประมาณนี้เนาะแจ้งให้ทุกท่านทราบไว้นะครับ
อืม โอเคครับ